ก็ได้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับสำหรับเจ้ามือถือเรือธงอย่าง Samsung Galaxy S10 ที่คราวนี้นะครับรายการ Top Trend ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับเขาด้วยครับความว้าวของงาน Samsung ที่จัดขึ้นนะครับก็คือการเปิดโอกาสให้พวกเราครับได้ทดลองการใช้งานของเจ้า Samsung Galaxy S10 อย่างครบทุกฟังก์ชันเลยแหละครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรวมทั้งฟีเจอร์เด็ดๆที่ทาง Samsung เขาการันตีว่าเทคโนโลยีนี้ก้าวล้ำกว่าใครเพื่อนเลยแหละครับ เอาละครับวันนี้ทางรายการ Top Trend เลยขอเจาะสเปคเด่นๆที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆชาวบานาน่ากันว่าเจ้า Samsung Galaxy S10 Series เนี้ยมีความว้าวตรงไหนบ้างว่าแล้วเราไปเจาะสเปคพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับหน้าจอความละเอียดสูงระดับ Dynamic AMOLED หน้าจอแบบไร้ขอบทำให้หน้าจอแสดงผลสามารถแสดงผลได้อย่างเต็มที่ดูหนังดู YouTube ก็สามารถรับชมได้อย่างเต็มอรรถรสและที่เจ๋งจริงๆเลยนะครับคือทาง Samsung เนี่ยเขาใช้เลเซอร์ตัดหน้าจออย่างแม่นยำและประณีตครับ ความเจ๋งต่อมานะครับของเจ้า Samsung Galaxy S10 ก็คือการเพิ่มเลนส์ในกล้องหลังที่มีให้เรามามากถึง 3 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เลนส์กว้างความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่กว้างเป็นพิเศษนะครับหรือเราเรียกว่า Ultra Wide Camera ความละเอียดสูงถึง 16 ล้านพิกเซลครับ เจ้าเลนส์ Ultra Wide นะครับเก็บภาพได้กว้างกว่าเลนส์ปกติธรรมดาทั่วไปครับสามารถเก็บภาพได้กว้างสูงสุดถึง 123 องศากันเลยทีเดียวครับส่วนเจ้าเลนส์ telephoto ครับสามารถซูมเข้าออกได้ถึง 2 เท่าซูมแล้วภาพไม่แตกครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการใช้ระบบประมวลผลแบบ AI อัจฉริยะครับ กล้องหน้านะครับก็ยังถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดถึง 4K ได้เป็นเจ้าแรกของโลกด้วยนะครับ เจ้า Samsung Galaxy S10 ครับ มีเทคโนโลยีล้ำๆที่เราเรียกว่า Wireless Power Share ที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สาย เพื่อที่จะชาร์จไปยังอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เจ้า Samsung Galaxy S10 นะครับ ตัวเดียวเอาอยู่เลยครับ เจ้า Samsung Galaxy S10 ครับ มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มมาทั้ง 3 รุ่น แต่รับรองได้เลยว่าไม่ว่ารุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ก็ให้ความรู้สึกที่แรงไม่แตกต่างกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy S10 ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆ นี่ก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะดูรีวิวกันแบบจัดเต็มแล้วก็รอชมกันในรายการ100 ล้านวิวทาง Banana Channel ได้เลยครับสำหรับ EP นี้นะครับรายการ Top 10 ขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน สวัสดีครับ